เฮ้ยเฮ้ยทุกคน1525ว่ะเฮ้ย เฮ้ยเกมนี้เดือดว่ะเอาทุกคน รอเลยเกมนี้เจอ1525ว่ะแรงสูงกว่าพี่อีกถ้าเกิดเกมนี้เอาเสมอพอ <laughs> หยอกหยอกนะ มารับสันมาเติมเกมบุกไป4-3-1 4-3-1-2นะครับ เกมนี้เดือดแน่นอนทุกคน ทีมสวยด้วยดู รัดฟอร์ดฟอร์รันเหมือนกันเลย โยฮันครับ พี่เจิดไมเคิลมาเออร์กลางรับเจอราร์ดเอ้ยแล้วก็เบคแฮม เฮ้ย เดือดว่ะ ปุ่มเข้าบอลแบบไหนครับอัตโนมัติไหมครับ สวิตตัวสวิตพี่เล่นเอาสวิตตัวอัตโนมัติ auto อะ ลง YouTube อีกผมว่าเกมนี้
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football.
อ๋อผมเพิ่งมา เล่น อ๋อ ฮัลโหลฟอร์มแคมโบเดียโซซาเดย
Conditions are absolutely splendid,
รวมเรียกตัวได้คลิปใช่ไหมมา เอาเว้ย
and the folk of this town have come out in their droves for this match.
มาหน่อย หลังจาก โชว์ไก่ไปหลายตาแล้ว
Why wouldn't they?
เกมนี้ต้องเอาหน่อย
It is an ideal circumstance for what could be an ideal...
โหโดนแล้ว
He's had a shot!
มาก็โดนแล้ว
What
ไวจัด
massive goal!
เอาวะโดนแล้วทักทายไป
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
ตาม step โดนนำตาม step ครับผม โดนนำตามสไตล์ครับผม
They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages. He struck one, and he looks hungry for more. Hits one!
โอ้ย
He can pounce on that.
เอ้ย เสมอเว้ย มาไวเหมือนกันเว้ยมาไวเหมือนกันเดือดทุกคน
He scored!
เดือดเกมนี้บอก
They have done it!
เลย
They have their equaliser!
เดือดแน่นอนดูจากรูปเกมแล้วมันเดือด แน่นอน
De Gea reacted well to the initial effort, but couldn't get it right out of the danger area.
ฟอ รัน
It still had to be finished off, so well done for the goal scorer, but the keeper should have done a lot better.
อย่างเอาฟอ รัน อันนี้เจอ 1525นะทุกคนเจอ1525นะ เดือดแน่นอนเลย
That has certainly made things interesting. Oh, he's gone for it!
พี่เจิด เฮ้ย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 สวนไป
Gerrard usually is so good from that range.
อัน นี้คือเป็น skill low punt นะทุกคนจริง
He didn't quite connect as he can, though.
ๆ จริงๆอ่ะ โอบักไม่มี
Neymar.
skill low punt นะพี่เพิ่มไปนะดีนะ โกใส่ skill low punt ไปอะดีนะคือมันบอลมันจะพุ่งอะ ตอนเราแบบเปิดยาวไปอะ
Scholes.
ชิ บหาย
Just brushed off the ball there.
หลอกตัวเองไปหนึ่ง step
Gerrard conjuring up some magic on the right-hand side.
หาหยาบเลย
Gerrard, this is promising. And he's away.
โอ้ย
Rashford! Oh, just lacked a decent finish. All he'll be thinking is, please, ground,
ถอยมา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 ก่อนถอยมาก่อนรับบอลหน่อย
swallow me up. De Ligt.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย fake shot ไปหนึ่ง step
Good challenge, he just stood firm.
ไม่ผ่านว่ะ
Gerrard, that's really nice.
พี่เจิด
It's Gerrard!
โอ้ย โดนยิง5 ทีแล้ว คือโดนหวดไป5
Oh, nearly, nearly.
ทีแล้วมั้งทุกคน เกมนี้เดือดทุกคนงานมาใช่ไหม มีคลิปลง YouTube แล้ว เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน โดนหวดไป
De Ligt.
โดนหวดไปประมาณ5 ครั้งแล้ว
Midway through the first period, and it's looking quite a game here.
ไปครับผมตามสเต็ปเรา
And it's Scholes.
จบล้ำหน้า
He's managed to get himself offside.
อะไรกันครับเนี่ย โอ้ย สวัสดีพี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับเดือดเกินเอ้ยเดือดเกินจาน ทั้งเดือดทั้งตึงอ่ะบอกเลยเกมนี้
Roberto Carlos.
มีโอกาสแพ้ประมาณ 80% นะ
Cruyff. And here's Rashford.
สวยคน พอพลิกเข้าขวาเรารอไปหลักขวาเห็นไหมเมื่อกี้
Regardless of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
แทง ตัดหลังไป สวยนี่ นี่ว่า ไงลูกพ่อส่งไป โอ้ย
He's left his man.
โอ้ย จบเลยอุตส่าห์แบบโคตรเน้น
Beckham.
แคมเบลเราขายาวอีก ไม่แคมเบลเอาเรื่องว่ะ
Rashford. He's on his way.
โอ้โหแล้วฟอร์ดโอ้ยไม่อยู่
Tries a shot!
จอยจานเรียกจานก่อนไม่รู้ว่าอะไร เรียกเอ้ยโอ้โหจบเลยงาน
Chance!
หายแล้วกูเรียกจานไว้ก่อน อะไรก็ไม่รู้
Neymar tries to get it forward quickly.
ไป
Hoists it forward.
ไป
Scholes.
โคตรมั่วเกมนี้ ล็อบสัน ส่งบอล ไม่มาเลยวะทุกคนวันนี้
Dashing forward at pace.
ส่งบอลไม่มาเลย
Beckham brings it forward. And it's Rashford.
ซ้าย พี่เจิด โอ้โห
Hits one!
2-1โดนนำจนได้เอาเว้ย เดือดเดือดทุกคนเกมนี้เดือด
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
2-1
Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
จานไม่หาเจอหลาดมาใช้บ้าง เหรอครับ เดี๋ยวพี่ใช้ทุกวันเจอ หลาด
So we have a breakthrough.
พี่ใช้ทุกวัน เจอหลาด
Now, how will things develop from here?
พี่บอก เลย พี่ใช้อยู่ทุกวันเลย
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of it.
And the shot!
เอ้ย 2-2 เว้ย
They score!
เอาเว้ย
Once more they've done it!
เอาเว้ย มาครับผม
They just will not lie down! Well, that always looked the likely outcome.
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting spots.
โอ้โห
They knew.
งานถวายพานนี่ว่ะ
Rashford! It's in!
ลูกนี้ถวายพานเลยไหม หน่วยไปเต็มข้อเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่ม บูตพลังว่ะ
Was a given. It always was.
เริ่มบูต พลังว่ะ
Rashford is the obvious danger man here, and yet he was afforded way too much freedom.
เริ่ม บูตว่ะ ไป
I think he was gifted that goal. His reputation should have been warning enough for them.
Well, this is what we've been waiting for.
ปัน
And a shot!
โอ้ย เอาว่ะ
And that's it for the first half. A breathless ending.
เฮ้ยลืม
A thrilling culmination to the first period, but despite all of that, the two sides are still separated by a single goal.
ดูสถิติ ดูโดนหัวไป9 ที ครึ่งแรกโดนไป 9 ทีเข้า กรอบ 5โดนสวนแบบยับเลย
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it? I mean,
ดูด้าน ขวาไม่ได้บุกเลย
from what we've seen so far, both sides have provided ample evidence that
คือเล่นหลังเราเล่น คือมันต้องบุกตรง กลางไงแผนเนี้ย
they can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them that the next one will be pretty crucial.
ขวามันก็ ไม้เขียวต้องมาแล้วมั้ง ว่าไงดี ฟอรันหรือ ว่าไงดีคน
So it's going to be interesting to see
รัดฟอร์ดดีกว่านะ
how the teams come out for the next period.
ฟอรันเก็บไว้แบบ เผื่อมีเหลี่ยมปั่น <laughs> เสียทรงเลยช็อตนี้ ไปไปไปขึ้นไป
And the action is back underway.
Well, I'm sure the managers talk the talk, and now it's time for these players to walk the walk and deliver a rousing response.
ปัน
It's Greenwood!
โอ้ยไม้เขียวอ่ะไม้เขียวอ่ะเอ้ยเอ้ยเอาอ่ะไม้เขียว
Nicked it away!
Well, we may be looking at another classic here.
เราก็เอาปั่นได้นะ ครับปั่นได้ครับผม
I'm not going to guess what's going to happen next, but that is great togetherness and resolve.
ปั่นได้เหมือนกัน เอาอ่ะ เฮ้ย2-3แล้วทุกคนอันนี้เจอแรง
Even some of the opposing fans are clapping that.
1525 นะ
You just have to appreciate it.
แรงโคตรสูงเลย
You know what was notable in that, Peter, was the fact that he didn't try to blast it.
ไม้เขียวเราก็ ไม่ธรรมดานะบอกเลยไม้ เขียวหรอ
He chose placement instead and delivered a peach.
สวยทุก คน ไป
And when the manager called on him, he was only too happy to repay that faith.
เฮ้ย สวยทุกคน ว่า ไงจังหวะนี้วันทูไป เรียบร้อยแล้ว ผม
That's how you make an impact as a sub.
เรียบร้อย
You know, when most are tiring, you can impose a freshness and energy to best effect.
ไม่มีตัวจ่าย
What an introduction.
โอ้ยสวยทุกคน
So all square, and not for the first time.
ไป ขึ้นหน้าอย่างเดียวจังหวะนี้
Ah, look, Peter, I was on the fence before a ball was kicked, and
ขวามาเอ้ยขึ้นเอ้ย จะจ่ายแบ็คขวา
I still haven't moved.
จบเลยแต่ว่าจะขึ้นขวาบ้าง
Forlan.
โอ้ย
Forlan!
โอ้โห10 ทีแล้วมัน โดนยิงมาประมาณ 10 กว่าทีแล้วแหละ
He did so well to set him up.
They used the 1-2 to great effect in working their way through the middle then.
10 กว่าครั้งแล้ว
A little more luck, though, and they may have been celebrating.
ถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมารับบอลหน่อย มีคลิปลง YouTube แล้วดูส่ง ได้เลยเกมนี้แม่งเอาเลยเกมไม่เดือดเลย จัดไป ขึ้น ขวาบ้างทุกคน
We've had a real complexion change with that equaliser.
เทนเราเหงาแล้วทุกคนไม่ได้บอลเลยเทนบอก
To get it so early on in this period gives them lots of scope to improve again on this scoreline.
กู มาทำไมใช่ไหม
They look as if plenty more is to come from them.
Scholes. And here's Forlan.
โอ้ย เมื่อกี้กล่าวว่าจะให้ฟอร์รันปั่น
Rashford. Cruyff. De Ligt gets into the right position to intercept.
สวยทุกคน ไป
Alexander-Arnold.
ชิบหายแล้วกลิ่นเริ่มมาดูทรงแม่งคือแบบโดนเฉือนแน่
Roberto Carlos.
โดนเฉือนแน่ดูทรงแล้วกลิ่นมันเริ่มมา
Gerrard.
พี่เจิดเปิดมา โอ้ย
And that should be the keeper's.
ขอเปลี่ยนครับขอเปลี่ยนตัว เดี๋ยวเอาไอ้ตะโคออกดีกว่าทุกคนตะโค พี่พอออกดีกว่า
Scholes.
โอ้โหจะเคาะไอ้แบ็คซ้าย
Good idea, just poorly executed.
คือจบ เลย
And here's Forlan. Forlan takes control.
โอ้ย
It's Forlan!
แม่งสะดุ้ง ง้างทีแม่ง
Goal at his mercy, and somehow he's missed it.
สะดุ้งเลย โอ้ย พี่โหดเกิน
Well, maybe the tension around this game played a part in that, because he should have put them ahead then.
พี่ยิงไม่ เลี้ยงเลยพี่ เฟลิกมา เฮ้ย โฟเดนเราไม่ฟิตว่ะ ยังไงดี เฮ้ยเอานี้แหละฟอร์รันไปก่อน จะโดนหรือเปล่าเตะมุมจะโดนหรือเปล่าอันตรายนะบอกเลย อันตรายนะลูกนี้คือ
Got changes here from both sides, in fact.
แบบ นี่ไงหวดหวด เฮ้ยตี สอง เคลียร์ไป
And that has been cleared.
เฮ้ย
Danger averted for now.
จังหวะนี้เฮ้ยโอ้โหเสีย กูทำอะไรเขาเนี่ย โอ้โหแม่งเสียเลย
Oh, shooting chance!
โอ้ย แต่ละทีแม่งสะดุ้ง
Oh, should have put that away.
ของ จริง ตัวโดด โหดเกิน ชิบหายบอกเลย
Oh,
เฮ้ยเคลียร์เคลียร์เคลียร์โอ้ย
at it!
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
Roberto Carlos.
โดนเปิดแล้ว ขาลอดชิบหายลุงลุง โอ้ย
Massive leap!
แต่ละ ดอก
Oh, it's a fine save!
อันนี้ไม่แพ้คือว่า ถือว่าโคตรโชคดี
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
ถ้าไม่แพ้นี่คือถือว่าโชคดีนะ โอ้โหโดนจนได้ว่าเปิดมาเสาสองจบเลย
Listen, it's a massive contribution to help his team in front again.
1-1แล้วลิเวอร์นี่
And his determination and stamina has enabled another late addition to
ไม่ 1-1ไง พี่โดนนำแทนละ โอ้บักสุดๆ โอ้โหถึงกับสะดุ้ง
typify his commitment from start to finish.
ไปเฮ้ย
So we have a breakthrough.
8-7 แล้วทุกคน
Now how will things develop from here?
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net. That's what he's paid to do.
ฟอรันจะปั่นหน่อย
Greenwood is flagged offside.
ล้ำหน้าอีกโอ้โหจบเลยมันจบแล้วอาจารย์ ซาร่า 1-1 อย่างสวยครับ
Board shows there will be 3 extra minutes.
ขอสักเพขอสักเพเมื่อกี้ตอนจังหวะแบบ ชิบหายอะไรเลยว่ะ
Bruno has a pop!
โอ้โห 4-2
Yes, it's
เอ้ย 5-3 ไม่ใช่ 4-2จบเลยโคตรเอาฮาแลนด์
And surely that does it!
คือเมื่อกี้ไปพลาดตอนไหนรู้
Perfect time, decisive strike.
ไหม ตอนที่โดนเตะมุมแบบ 2-3 ครั้งติดๆกันแล้วช่วงนั้นไปที่ไปเคลียร์
Time and space for plenty, he was never going to miss.
แล้วแบบเคลียร์แบบ
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
จะบุกแล้วแบบ จ่ายเสียตอนนั้น แหละคือเกม มัน โดนตรงนั้นมันรวนเลย เห็นไหม
They knew
มันมาเสียตรงช่วงนั้นแหละ
when they didn't have them,
ช่วงแบบก่อน จะเสียประตูอ่ะเห็นไหม
they paid the price and deserved to.
ช่วงนั้นคือแบบ จะบุกได้แต่ ว่า
So that's it. It is all over.
ไปกดไปจ่ายพลาดใน ช่วงนั้นอ่ะเลยแบบ
And it's ended in defeat and frustration.
ยาวเลยคราว นี้เกมนี้มาทุกคน
They just didn't get the breaks.
รอดูใน YouTube เลย นะเกมนี้โอ้โห
No reward for a very genuine effort.
ดู
It was a hard one to take this.
17 ที
And after all of that, Jim, what are you thinking?
จะบ้า ตาย
Well, look, it was very one-sided.
ยิงไม่เกรงใจเลย ใช่ไหมโอ้
Their players didn't turn up for the first half,
โหดู โอบัก เซฟไปแบบ
and then it all went downhill.
7 ทีอ่ะ
Many thanks to Jim, and with that, it is a very good night.
ยิงไม่พักเลยพี่ ยิงแบบโอ้โหโคตรสุด